มาพูดถึงการโพสต์ข้อความนะคะ การโพสต์ข้อความนะคะ มันจะติดเหลืองนะคะ ช่วงนี้นะคะ เขาบอกว่าให้ใส่รูปภาพหรือคลิปวิดีโอลงไป พอเราใส่รูปภาพเข้าไป คุณเชื่อไหม มันจะไม่กลายเป็นข้อความ มันจะกลายเป็นรูปภาพทันทีนะคะ และทีเนี้ยในช่องข้อความของเรานะคะ ในช่องแดชบอร์ดนะคะ มันก็จะติดแดงอีกค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้มีการโพสต์ข้อความนั่นเอง อันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะคะ คือเรายังคงโพสต์ข้อความได้ปกติ พื้นหลังเป็นสีแดงสีเหลือง หรือเป็นที่อ่าเมตาเขาให้มาในช่องอันใหม่ๆ คือโพสต์ได้ปกติ แต่มันจะจำกัดการเข้าถึง แต่ถ้ามันยังคงมีรายได้ให้เราโพสต์ปกตินะคะ ทุกคนค่ะ โพสต์ให้ครบทุกช่องทาง ข้อความก็คือข้อความนะคะ มันไม่ใช่รูปภาพนะคะ ถ้าใครอ่ามีมีกูรูบอกว่าให้แคปอ่าทำเป็นข้อความปุ๊บ ให้แคปแล้วก็ไปตัดต่อ แล้วก็นำมาโพสต์ มันกลายเป็นรูปภาพค่ะทุกคนค่ะ การที่แคปได้นั่นหมายความว่ามันเซฟเป็นรูปภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวปุ้นหลงทางมานะคะทำให้ยอดการเข้าถึงติดแดงเลยค่ะทุกคนค่ะในช่องแดชบอร์ดนะคะ ดังนั้นการโพสต์ข้อความนะคะ เรายังสามารถโพสต์ได้ปกติเลยค่ะ แต่เราขยายข้อความนั้นใต้คอมเมนต์ สมมุติว่าเราตั้งหัวเรื่องว่า เทคนิคอ่าโพสต์รูปให้ปังมีสามหัวข้อดังนี้ แล้วเราก็ไปกดใต้คอมเมนต์ของเราแล้วก็พิมพ์นะคะ หนึ่ง ภาพชัด แสงสวย แล้วก็อ่าไม่เบลอ สามอย่างแบบนี้นะคะ นี่แหละค่ะ คือการแนว คือการทำข้อความให้มีประสิทธิภาพเพิ่มจากเดิม เดี๋ยวถ้ามีการแชร์หรืออะไรมากขึ้น มันคือช่วงนี้ระบบเขากำลังปรับอยู่หลายๆ หลายๆ user เลยนะคะ ก็บางคนก็โดนจำกัด บางคนก็ไม่โดนจำกัด แต่ใครที่โดนจำกัด นั่นหมายความว่าคุณยังคงโพสต์ข้อความได้ปกตินะคะ การติดเหลืองเอ่อจำกัดการเข้าถึง เราก็คลิกไปดูได้ปกตินะคะ แต่ถ้าเราเพิ่มรูปภาพลงไปปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นรูปภาพนั่นเองนะคะ แคป การแคปข้อความพิมพ์ข้อความแคปแล้วก็ไปตัดต่ออ่าในแอปอ่าหรือแกลเลอรี่ของเรา มันก็กลายเป็นรูปภาพนะคะ มันไม่ได้เป็นข้อความค่ะทุกคนค่ะ ให้ทุกคนเข้าใจกันด้วยนะคะ เราสามารถลงได้ปกติเลยค่ะ มันก็จะแจ้งอ่าจำกัดการเข้าถึงมา แล้วให้เราไปเน้นไปที่รูปภาพหรือคลิปวิดีโอ หรือสตอรี่ หรือคลิปสั้น Reel ช่องทางไหนที่เรามีรายได้มากที่สุด ให้ไปลงช่องทางนั้นให้มาก แต่ในแต่ละวันเราต้องลงให้ครบทั้ง ห้า ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นสตอรี่ ข้อความ รูปภาพ คลิปสั้น คลิปยาวหรือคลิป stream นะคะ ลงให้ครบนะคะทุกคนค่ะ มันก็จะเพิ่มการเข้าถึง สมมุติว่าเราลงไปวันละ สิบห้า โพสต์ ก็ต้อง สิบห้า โพสต์ทุกๆวันนะคะ รวมๆแล้วนะคะ อ่ะ อย่าลืมนะคะ มันถ้าแคปนะคะ มันก็จะกลายเป็นรูปภาพทันที ถ้าคุณไม่เชื่อข้าวปุ้น คุณก็ลองไปดูในช่อง dashboard ของคุณเองได้นะคะ ว่ายอดเหรียญยอดเซนขึ้นไหมในช่องของข้อความ เมื่อคุณทำเป็นรูปภาพนะคะ ลองดูนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นแนวทางในการที่จะทำให้ข้อความของเรามีประสิทธิภาพ อย่าลืมนำไปปรับใช้นะคะ ลงได้ปกติค่ะ ทุกคนค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ลุยค่ะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ และก็เวทักทายคอมเมนต์ และถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆฝากกดติดตามด้วยขอบคุณค่ะ